สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap. knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลงครับผม วันนี้รอบนี้เรามาอยู่ที่จังหวัด พัทลุง <laughs> ในโปรซีซั่น3เราก็มาเดินตลาด ที่มีชื่อเสียงของทางใต้หน่อยที่จังหวัดพัทลุงนั่นคือตลาดหลาดใต้โหนด ฝนตก อุปสรรคเยอะมากสำหรับในซีซั่น3ของเรานี้ ก็ ตอนนี้ฝนตก คนเยอะแหละ ถ้าฝนไม่ตกคนน่าจะเดินเยอะเลยสำหรับหลาดใต้โหนด เราจะมาดูพามาเดินดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันมีทั้งโซนต้นไม้ มีทั้งอาหาร ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นอาหารนะ แล้วก็ มีร้านไม้กินแมลงอยู่หนึ่งร้านก็คือสวนพวงชมพู เราจะได้ไปเจอเขาแล้ว แต่ฝนตก ยังไงดีแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่นะ แล้วก็เฉอะแฉะเนินนาแหละ อ่ะไหนๆก็มาแล้วก็ต้องลองพยายามกันหน่อยว่าเราจะไปให้สุดได้ขนาดไหนนะ อ่ะเดี๋ยวขอหาที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันคุยที่ตลาดเลย โอเคถึงแล้ว ตลาดใต้โหนด ว่า โอ้ เป็นครั้งแรกที่กางร่มและใส่หมวกเป็นครั้งแรกที่ป้องกันอะไรขนาดนี้นะ แล้วก็ ฝนตกพรำๆไม่แต่คนเยอะว่ะ เดี๋ยวต้องตามหาร้านแชนีก่อนนะจริงๆวันนี้เราก็มีภารกิจด้วยนะ แต่ต้องอธิบายก่อนนะว่าเราจะแบ่งเป็น2คลิป คลิปนี้เราจะเป็นพาเดินตลาดใต้โหนดเป็นตลาดที่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงที่สุดในภาคใต้ณตอนนี้ณเวลานี้ คนเยอะมากไม่รู้จะหาเจอวันนี้ อีกภารกิจหนึ่งเดี๋ยวไว้รอติดตามอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะว่าเราทำอะไรแต่เราไปหาร้านเขาก่อน ดูสิ คนเยอะมากเลยวะไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ย โซน1โซน2โฮมสเตย์บาร์ไปตรงนี้เนี่ยตรงไปก่อน อุ้ยเหมือนเรา ถือร่มแล้วเราเกะกะเขาว่า ปิดหน่อยก็ได้นะ ไป ตรงนี้มันเข้าโซนตรงต้นไม้หมายถึงว่ามันมีต้นไม้ซุ้มต้นไม้อะไรมันก็ ไม่ค่อยโดนฝนเท่าไหร่เราใส่หมวกด้วยไม่เป็นไร เพราะรู้สึกว่าถือร่มแล้วพอคนเข้าไปคนเยอะๆมันเกะกะเขานิดนึง ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ จะเอาเจอแล้ว <laughs> เจอจนได้ โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> เจอจนได้ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมเดินดูก่อน <laughs> เจอจนได้
อยู่ว่าจะโทรอยู่เมื่อกี้
<laughs> ไม่เป็นไร
มันจะไปไปมามา
อันนี้มันเดินรอบแบบยังไง บนเนี่ย
นี่มันเป็นตลาดชุมชนคือตลาดชุมชนเป็นตลาดที่เราทำเองเอามาขายเอง
อ๋อ
ข้าวสาร ปลูกเองมาขายเองหมดเลย
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมเดินมา <laughs> ไปเดินดูก่อน <laughs> โอ้ยเจอแล้วนี่ร้านพี่รัชนี เป็นสวนพุ่มชมพูนะ อันนี้พี่เขาก็มาตั้งร้านเปิดขายอยู่ เดี๋ยวพาเดินก่อนแล้วเดี๋ยวเรามีภารกิจกับพี่รัชนีเขานิดนึง แต่ EP อีก EP หนึ่งนะอีก part หนึ่งเดี๋ยวเราพาเดินดูก่อน ไป อันนี้ ฝนตก เออดนตรีสด สดอ๋อน่าจะเปิด ยังไม่เปิดนะเพราะว่าฝนมันตกอยู่ อันนี้ อ๋อมันก็แบ่งเป็นโซน เฮ้ยมีกาแฟดริปด้วยว่ะ น่าจะลองดริปดูนะเฮ้ยแต่ไม่กินกาแฟเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดินมาว่ะ เออ อ๋อมันเป็นอลาวกลมๆนะ อันนี้เข้าไปตลาดอีกทีหนึ่งอ๋อเมื่อกี้ก็อีกด้านหนึ่ง เออส่วนใหญ่ก็ของขายนะมีต้นไม้มีบ้างไม่เยอะ นะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตลาดรวมๆอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยแต่คนเยอะว่ะคนเยอะจริง ไหนก่อนดีวะอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ อันนี้ ที่ของกินเยอะมากเลยอ่ะไม่น่าคนถึงเดินเยอะด้วย แต่เขาเปิดวันอาทิตย์นะเปิดช่วงวัน8 โมง 9 โมงถึง5 โมงเย็นน่ะ ของกินเพียบเลยว่ะ คือถ้าหาเดินตลาดต้นไม้ก็ น้อยมากเลยทางภาคใต้แทบจะไม่มี ก็แต่คนเล่นต้นไม้เยอะนะทางภาคใต้อะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตลาดต้นไม้น้อย <laughs> นะ เออ ไปทางไหนดีวะ ก็เยอะละลานตาเหมือนกันนะเนี่ย เออ พูดถึง เดิน feel เดินตลาดนี่ ก็ โอเคดี โอ้มันมีด้านหลัง อ๋อมันมีที่จอดด้านหลังอีกโอ้ยที่จอดจริงๆเขา ก็ไม่น้อยนะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ว้า โอ้ที่จอดเยอะเหมือนกันนะ นี่อันนี้อะไรมันอ๋อซื้อมาแล้วมานั่งกินตรงนี้ เมื่อกี้เราก็แวะกินไปแล้วดิจริงๆเราน่าจะกินที่นี่ว่ะ ขนมจีน ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวแกงขนมจีน โอ้ นี่ของกินเยอะเหมือนกันเว้ย เยอะทั้งนั้นเลยของกินประมาณสัก 8-90 8-90% ของกิน 8-90% เออ นี่มันปูนา มันปูนา คนก็สงสัยยิ่งช่วงเที่ยงบ่าย คน ก็น่าจะเยอะ กว่าเดิมนะเนี่ย โอ้คนมาเรื่อยๆนะ เอ๊ะอันนี้เราวนมาตรงไหนวะ ตรงนี้เราวนมา เป็น ศูนย์การเรียนรู้อ๋อมโนรา ศูนย์การเรียนรู้มโนรา นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะเห็นอะไรเยอะกว่านี้นะ เรามาจังหวะแบบ ทุกทีเลยอ่ะ อ๋อนี่มันมีทางนี้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเดิน จากด้านนู้นแล้วเราวนมานี่ ออกมานี่ซึ่งมันเป็นวงกลมตรงนี้ อันนี้มันเป็นโซนอะไรวะโซน3โซน4โซน3โซน4เอ้ยลองไปเดินตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้เรา ยังไม่ได้เดินโซนตรงนี้นี่ เมื่อกี้เราเดิน ด้านนู้น แล้วก็มาเดินด้านนี้ทีหนึ่ง น่าจะใช่นะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินไปด้านนู้นอีกทีแล้วกัน เดินดูเรื่อยๆนะ เออเขาก็ทำดีนะ พูดถึงก็ทำดีนะเนี่ยเอ้ยเอ้าแบ่งสองแยกอีกเหรอวะ ดูอันนี้ก่อนเนี่ยอันนี้เราค่อยเดินวนกลับมานี่ไม่ยาวมาก เออมันก็เป็นโซนๆดีนะผมว่า ก็ทำดีเลย แต่อาหารของกินเพียบเลยว่ะ มีทั้งของกินเล่นมีทั้งผักผลไม้ เออและอีกอย่างคือ เอามันเป็นที่อย่างที่พี่รัฐบอกว่าเป็นของชาวบ้านเลยจากสวนเลยจากสวนที่ชาวบ้านเขาทำอ่ะแล้วก็มาขาย เออไม่ได้รับมานะมันถึงราคาไม่แพง เนี่ย นี่เขาก็ทำเองเนี่ย อุ้ยโลละ770เอง โลละ170กะละแมนี่ก็ไม่แพงนะแต่ถ้าเกิดรับมาก็200กว่าบาทป่ะ เออก็จะแพงกว่าแต่อันนี้ ไข่ปลา เอ้า เนี่ยของที่ชาวบ้านเขาทำมาเองหมดเลย ไอ้อันนี้อะไรอะ โอ่งอ๋อ ขายดีกันทั้งทุกร้านเลยนะเนี่ย ขายดีกันทุกร้านเลย ปลาแผ่น นี่เราทำเองกันหมด ว้าว เอ้า <laughs> เดินทะลุมาตรงนี้ละ เออ กลับมาที่เดิม ทำไม เห็นร้านกาแฟเมื่อกี้เห็นมันมีดริป นี่ก็มีดริป แต่ว่าจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้เราก็กินกาแฟไปแล้วนะเราจะหลับหรือวะเนี่ย ไม่รู้กาแฟเขาสตรองขนาดไหน แต่ของเรากินกาแฟตัวเองนี่หลับสบายเลยนะ อันนี้เราเดินมา อ๋อจะมาบรรจบตรงที่เดิม ตรงนี้เรามาบรรจบตรงที่เดิม อ๋อ ตรงนี้มันมาบรรจบที่เดิม อุ๊ยคนเยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคนเยอะ โหคนเดินไม่หยุดเลยนะ มาเรื่อยๆเลยอ่ะ เพราะว่าจากเมื่อกี้ที่เราจอดรถน่ะ คือ รถเยอะ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้ว ฝนเริ่มหยุด นะ เอามาถ่ายรูปไปแล้วอันนี้ฟ้าเปิดเริ่มเปิดมาหน่อยแล้วสว่าง จ้านิดนึงแหละ ตลาดใต้โหนด พอฝนหยุด รู้สึกว่าคนจะเยอะขึ้นนะ ดูดิ เนืองแน่น ทุกร้านเลยอะ ว่าคึกคักมากๆเลยนะ ดู คนเต็มไปหมดเลยดูดิ อันนี้เลนส์วายมันอาจจะดูแบบมุมกว้างนะแต่จริงๆถ้าเกิดมา เห็น ที่จริงนี่คือ คนเยอะเลยเดินแน่นเดินแน่นเลยแต่ว่าคือไม่ได้ใหญ่ แบบ กว้างเกิน หรือก็ไม่ได้เล็กนะ ก็กำลังกลางๆพอดีพอดี ก็น่าเดิน ต้องบอกว่าน่าเดิน แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอาหารสัก 8-90 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ แล้วก็จะมีอย่างอื่นตลาดคืออย่างที่บอกไปมันไม่มีตลาดต้นไม้ที่แบบเป็นเรียวตลาดต้นไม้ นะช่องเราเป็นช่องไม้กินแมลงช่องต้นไม้ใช่ไหมแต่เรา <laughs> ไม่มีตลาดไอ้ต้นไม้เนี่ยแถบภาคใต้นี่ไม่ค่อยมี ต้องเป็นแถบแบบในกรุงเทพหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีแบบ คนที่ขาย ต้นไม้อ่ะก็จะต้องมีบ้างแหละที่ ขายไม้กินแมลงบ้างเพราะงั้นสำหรับ ที่ตลาดเนี้ยก็จะมีแต่พี่รัชนีเพราะว่าแกก็ทำเองอยู่แล้วด้วย แล้วก็นำมาขายด้วย นะก็อย่างที่บอกไปก็คือ ไม่ว่าอาหารพืชผักสวนครัวผลไม้อะไรต่างๆพวกเนี้ย เขาก็ เป็นของสวนเขาเองแล้วก็นำมาขาย เอ๊ะเมื่อกี้เห็นร้าน จะไปลองกาแฟว่ะ เห็นกาแฟดิฟปุ๊บมันก็อยากรู้ว่าเป็นอะไร มันก็อยากลองอีกต้องไปลองกาแฟหน่อยแล้ววะเฮ้ย นี่เราเดินเฮ้ยทำไมเหมือนจะหลงวะ มันไปทางไหนวะเนี่ย ไอ้ร้านนั้นมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่นะเดี๋ยว ด้านนี้บอกว่า ด้านนี้เฮ้ยด้านนี้บอกว่า อ๋อด้านนี้นี่ด้านนี้ไหม ด้านนี้อันนี้ตรงไหนเนี่ย อันนี้เป็นบ้านอะไรเนี่ยบ้าน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่แต่ร้านนี้เปล่าวะร้านนี้ดิมีคนเยอะว่ะ อ๋อคนเยอะเว้ย คนเยอะ อืมทางเข้าทางเข้า ร้านนี้คนเยอะว่ะ อยากลองเว้ยเฮ้ย มีอะไรบ้างวะ อ๋อเป็นกาแฟสดนะ แล้วตรงนี้เป็นลานดนตรี อืม ร้านพี่รัชนีอยู่ด้านนู้น เนี่ยที่ป้าเสื้อกันฝนแดงเดินเนี่ย ถ้าเดินเข้ามาด้านเมื่อกี้เดินเข้ามาตรงตลาดปุ๊บไปด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็ เลี้ยวซ้าย เดินมาหน่อยเดียวก็เจอร้านพี่รัฐแหละ อุ้ยแต่ร้านนี้คนเยอะอะ มันมีอีกร้านนึงเดี๋ยวไปดูอีกร้านดีกว่าร้านนี้คนเยอะว่ะ ไม่ได้กินหา เมื่อกี้เดินหาดิ เอ้ย เมื่อกี้ไม่มีที่ว่างตอนนี้มีที่ว่างแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวต้องลองหน่อยว่ะ โหเมื่อกี้รอตั้งนาน แล้วมันจะได้คิวไหมวะ ต่อคิว อยากลองเว้ย เมื่อกี้คิวเยอะว่ะ ไอ้ร้านนั้นขายดีเมื่อกี้ร้านนี้ก็ขายดีนะเป็นมาเป็นพักๆแล้วก็ คือตรงเนี้ยมัน คนเริ่มทยอยมาแล้วก็ฝน หยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวต้องลองหน่อยว่ะ ต้องลองนิดนึง
น้องใส่น้ำตาลไหม
ไม่ครับ จ่ายตังค์เลยไหมครับหรือว่า
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะครับ
35 บาทค่ะ ครับ ได้เลยค่ะ ค่ะ
ก็ มันเป็นกาแฟอะไรไม่รู้แต่ว่า ลองดูก็ พี่เขาดริปให้ดู แต่ว่าเขาใช้เป็นเหมือนกระติบนะ เนี่ย เป็นเหมือนกระติบอะ เห็นไหม ก็เจ๋งดิ จริงๆทุกคน
ได้ไหม กินกาแฟไหม
โอเค
แก้วเดียวใช่ไหมคะ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยครับ
อันนี้เราจะมาคั่วเองแล้วก็บดเอง
อ๋อ
กาแฟมันมา ชุมพร
โล
ยี่ห้ออะไรเลยนะ
กาแฟชุมพรชุมพรน่าจะโรบัสต้า เป็นโรบัสต้าใช่ไหมชุมพร อ๋อ
มันมาเป็นเม็ดแล้วก็เราก็ทำการคั่วเองแล้วก็บดเองแล้ว
เรามาคั่ว อืม อ่า
มันจะหอม เราจะคั่วกับเตาไม้ฟืนอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เป็นกระทะใช่ไหมคั่วกระทะคั่วมือ
ใช่ใช่กระทะดำๆ เราจะ คั่วทุกวันเสาร์
อ๋อทุกวันเสาร์
เราจะใช้แล้วก็บดมันจะหอม มันจะสด
อืม อืม เป็นโรบัสต้าชุมพร อืม ไป เสร็จแล้ว กาแฟชุมพรว่าแล้วมันคุ้นๆกินแล้วมันคุ้นๆเพราะเราก็สั่งมาทำมาคั่วเองเหมือนกันอันนี้เขาก็คั่วเองเป็นคั่วมือ คั่วกระทะนะใช้เตาถ่านคั่วกับกระทะ ก็ถือว่าคั่วได้เนียนเนียนค่อนข้างเนียนอยู่ ไม่ขม แล้วก็ แต่อย่างว่าโรบัสต้า มัน ตัว texture มันอะ taste note มันอะ character ดิ character มันยังไม่ชัดเท่าอาราบิก้าแต่ถือว่ากาแฟดีอยู่แล้วกาแฟชุมพร อืม อร่อย อ่ะวันนี้เราก็เดินค่อนข้างแบบ ดูมันไม่ได้แบบว่าใหญ่อะไรมากนะสำหรับตลาดใต้โหนดเนี่ย แต่ว่ามันมีโซนกิจกรรมเนี่ยอย่างโซนนี้ก็เป็นโซนดนตรีเหมือนกัน แล้วก็มีดนตรีด้านนู้น แล้วก็มีเป็นพวกวัฒนธรรมทางจังหวัดพัทลุงภาคใต้อะไรพวกนี้ อีกหลายอันคือจริงๆร้านต้นไม้เอาจริงๆมันมีอยู่ประมาณแค่ ไม่กี่ร้านหรอก เราก็ช่องต้นไม้นะแต่ก็อย่างว่าอย่าดูอย่างเปลี่ยนบรรยากาศอย่างอื่นบ้างนะ ในเดิน ลุยตลาด เนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 ร้านนี้นี่ก็เป็นตลาดต้นไม้เหมือนกัน แล้วเราก็มาจบ ที่ ร้านนี้นะสวนภูมิชมพู มาจบที่ร้านนี้ นี่ของพี่รัฐทั้งนั้นเลยนะ นี่สวนที่อันนี้เป็นพวกน่าจะเป็นไม้แบบ ไม้ธรรมดา
ลูกผสม
ไม้ลูกผสมไม้ลูกผสม อันนี้
ขายลูกผสมหมดเลย
น่าจะใช้น้ำจาก นำเข้า น้ำแร่นำเข้ารถ
น้ำบ่อ
น้ำบ่อ
น้ำต่อน้ำประปาเนี่ยค่ะ มาละ10 บาท
อันนี้พี่รัฐเขาขายในเฟซด้วยนะขายในเฟซในเพจด้วย
พี่ขาย ในเพจ แล้วก็หน้าเพจ
หน้าเฟซ
แล้วก็แต่ว่าคืออันนี้เป็นลูกผสมหลายชั้นนี่คือธรรมดาหมดเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ตีเป็นตัวธรรมดาไป แบบเลี้ยงง่ายๆตัวเลี้ยงง่ายๆ นะ
ไม่มาตอนดอกไม้วันนี้ดอกไม้เยอะ
ซึ่ง ขายดี
100 มัด
เอาเหรอ <laughs> ก็ เนี่ย นะก็ถ้าใครมาใต้โหนดหลาดใต้โหนดก็ ถ้าซื้อต้นไม้ก็มาร้านพี่รัชนีคือมันมี2ร้านตรงนี้กับตรงนู้น เนี่ย2ร้าน แต่วันนี้เดี๋ยวเรามีภารกิจแต่ว่าจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะ ต่ออีกคลิปจากไม่ใช่คลิปนี้เพราะคลิปนี้เราพาเดินตลาดแล้วก็ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ เรายังมีต่อนะในสำหรับ ซีซั่น3 โปร Nepenthes South of Thailand ซีซั่น3ไว้ติดตามกันต่อไปว่า เส้นทางต่อไปของเราจะเป็นยังไง คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ก็ติดตามกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย นะจ๊ะ ฝนมันตก พอฝนตก แล้วก็เป็นช่วงบ่ายคนซาบวกกับฝนตกก็จะน้อยลง จากคนเยอะๆหายไปเลยฝนไล่คนแต่ว่าจริงๆแล้วขายดีทุกร้านนะ สุดท้ายก็คือขายหมดแทบทุกร้านเลยที่เดินมาเมื่อกี้ ตลาดหลาดใต้โหนดณพัทลุง รู้จักเปล่า มันเรียกเงินได้นะดูไหม เอา มันเรียกเงินได้จริงเฮ้ย
ใส่กับมะพร้าวนะ
650
800
750 800เฮ้ย900
900จอเนี่ย
อีก100เราจะได้โบนัสแล้ว